สวัสดีค่ะ พวกเราแก๊งบัตเตอร์ฟลายนะคะ
ค่ะวันนี้
สวัสดีค่ะ พวกเราแก๊งบัตเตอร์ฟลาย สวัสดีค่ะ พวกเราแก๊งบัตเตอร์ฟลายนะคะ
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ตำบลคำน้ำแซบนะคะ
ซึ่งวันนี้พวกเราก็จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับการปั้นดินเผาหรือเตาเผานะคะ
ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งภูมิปัญญาเกี่ยวกับการปั้นเตาเผานะคะ เรามาดูกันเลย ค่ะ
ค่ะ คุณลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกหนูก็จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับการทำเตาดินเผาและการปั้นดินเผานะคะ คุณลุงชื่ออะไรคะ
สมนึกทวีผล
อ๋อ คุณลุงสมนึกทวีผลนะคะ แล้วคุณลุงทำอาชีพนี้มานานเท่าไหร่แล้วคะ
โอ้แต่บรรพบุรุษเลยลูกเฉพาะแต่แม่คุณล่ะ
ทำมาตั้งแต่บรรพบุรุษเลยใช่ไหม
แล้ว
สืบกันมาตลอดจังซี่ละ
อ๋อ เป็นหมู่บ้านที่เขาทำเกี่ยวกับการปั้นดินเผามาตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ทั้งหมู่บ้านเลยใช่ไหมคะ
ทั้งหมู่บ้าน
แล้ววิธีการทำทำยังไงบ้าง
วิธีการทำเราก็เอาดินเหนียวมาแช่น้ำเป็นอ่างแช่น้ำแล้วก็โกยขึ้นมาให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็มาเอามาโม่แล้วมาปั่นกับแกลบดำเสร็จแล้วก็มาขึ้นลูก พอขึ้นลูกแล้วก็เอามาต่อหูเตาเนี่ยแล้วก็ไปผึ่งแดดสักระยะหนึ่งให้มันแข็งตัว พอดีก็จะมาปาดมาตบมาแต่งเอานี่แหละมาแต่งหน้าเตาให้มันเป็นรูปเป็นทรงขึ้นมา แล้วก็มาเอามาผึ่งแดดให้มันแห้ง แห้งแล้วเราก็เอาไปเผาทีนี้เอาเข้าเตาเผาอบอยู่3 วัน 4 วันเอาออกมาประกอบใส่ถัง
เตาหนึ่งใช้เวลาทำนานไหมคะ
เรื่องทำเนี่ยมันตั้งแต่ขึ้นลูกมามันก็3 4 5 วันต่อลูก พอก็ปั้นทีละร้อยทีละร้อยเอามาผึ่งแดดแล้วก็ต่อหูต่อหูแล้วก็เอามาผึ่งแดดนิดนึงแล้วก็มาปาดขึ้นลูกอาศัยธรรมชาติลูก <laughs> มันไม่ใช่เครื่องมันเรามีเครื่องอบเครื่องปั่นมันมี ของอย่างนี้มันใช้เครื่องไม่ได้นะใช้เครื่องทุ่นแรงไม่ได้ต้องใช้แรงคนเฉพาะเลย วิศวกรเขาก็มาวิจัยอยู่หลายครั้งเขาจะเอาไปทำ มันทำไม่ได้ ต้องอาศัยแรงคน ใช้ความชำนาญ ถ้าไม่ชำนาญก็ต้องฝึกกันอยู่นานเนี่ย
ตอนนี้เราก็จะมาดู เตาตรงที่ประกอบเตา ตัวนี้ยังไม่เผานะคะ แต่ตัวนี้เผาแล้วค่ะ
น่าจะเป็นดินเหนียว
อันนี้เอาไว้ทำอะไรเหรอคะ
นี่แหละที่จะประกอบเตา
อ๋อเป็นส่วนผสมหนึ่งเหรอ
ปั้นเตาส่วนผสมแกบดำนี่แหละ
อ๋อ
อ๋อ
ทีนี้เราก็จะมาดูกัน